Mini heart, mini heart.
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายอ่ะเวลาจะสื่อมวลชนทำไงคะ
จุ๊บ อ่ะ big heart, big heart,
เออ
big heart.
จิ้มแก้มจิ้มแก้มจิ้มแก้ม
เดมี่
Big smile.
แนะนำตัวดีแนะนำตัวหน่อยลูก
Okay. I was like, I am Demi from Thailand.
อ่า
บอกพี่เขา I'm Demi from
ทางนี้หน่อยลูก
ไทยแล
Thailand.
นด์
อ่ะโบกมือโบกมือไปแล้วโบกมือ
ไทย
บอกว่า
เอองามงามโบกมือเออ
say bye.
แม่ตบ
Hi.
อ่ะจับมงกุฎหน่อยจับมงกุฎหน่อย
จับมงกุฎหน่อยเดมี่มงกุฎเดมี่มี mermaid หรือ
จะมงกุฎจะมงกุฎจะ
จับมงจับมง
เปล่า
คุณพ่อพาไปดูบ่อย
เออ
อ่ะ
โอเค
เก่ง
Thank you, Demi.
เก่งมา
Thank you. Say สวัสดีค่ะ
ก
สวัสดีค่ะ everybody.
สวัส
ขอบคุณขอบคุณพี่สื่อค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดี
ขอบคุณขอบคุณ
ะ
ค่ะสวยๆ
สื่อมวลชน
สวัสดีค่ะ Thank you. Say thank you, everybody.
บ๊ายบายบ๊ายบายลาลาก่อนนะบ๊ายบาย
Thank you, everybody.
เออ
Okay. Bye.
เอาไป
Bye.
ชอบทำหน้าแม่ลุ้นมาก
<laughs> โอเค From Thailand.
อ่ะไปนะ
ยังไง
อ่ะไปสอนมาจากไหนคะ
เออ
จริตจะก้านแบบ
เข้าเลยอันนี้เลยค่ะแววยังไงคะ
พบปะผู้คนมากมาก
เขาไปกับพ่อบ่อย
อ่า
เขาไปกับพ่อพอพ่อไปทำงานปุ๊บลูกเขาก็จะไปหลังเวที
ค่ะ
แล้วก็พอเขาเห็นพี่ๆสวยๆเนี่ยเขาก็จะมัมมี่อยากไปดูพี่สวยๆแบบเดมี่อย่างนั้นเดมี่ก็ต้องแนะนำตัวเองเพราะพี่เขาต้องแนะนำตัวเองบนเวทีอย่างเงี้ยบอกอ๋อ I'm Demi from Thailand
เออ
เห็นล่าสุดมีคลิปที่แบบว่าไปไปหลังเวทีเวทีนี่พาไป
ไปหลังเวที
ซ้อมเดินกับพี่ๆเขาด้วย
อ๋อ เขาชอบเขาเขาเป็นแฟนคลับเดมี่เขาเป็นแฟนคลับพี่อิงฟ้ากับพี่ชิงหลอด
จริงหลอด จริงหลอดนะ
พี่ชาลอตก็บอกชิงหลอด
เขาติดใจแบบว่าร้องตามคุณพ่อไปแบบเกือบทุกงานเลยไหมพี่เดีย
เออ
เดมี่รู้เหมือนเขาจะชอบเหมือนแบบเขาไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่เขา enjoy ที่จะเจอคนเยอะๆ แล้วก็แบบ
อืม
ก็จริงๆก็น่ากลัวนะ เพราะว่าแบบคนแปลกหน้าไปด้วยหมดทุกคนเลย
อ๋อ
แต่ว่าก็ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆสอนเขาแล้วก็เขาเวลาไปงานอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบแบบมัมมี่อยากอยากไปข้างหน้าเวทีเขาชอบแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อนาคต
ตื่นตาตื่นใจ
อนาคตถ้าเขาชอบทางนี้นี่พร้อมดันเลยไหมคุณแม่
ก็ถ้าเขาชอบก็ก็พร้อมสนับสนุนค่ะ
อ่
เอา
อ่
า
ให้ให้เขาแบบชอบจริงๆ
า
แล้วก็แบบอยากทำจริงๆคือไม่อยากไม่อยากยัดเยียดเขาหรือว่าบังคับให้เขาทำนี้ต้องแล้วแต่เด็กเลือกมากกว่า
จะ
อย่างวันนี้มาออกงานเรามีการสื่อสารยังไงบ้างว่าเราต้องแต่งตัวสวยต้องใส่มงกุฎหรือว่ายังไง
เออ บีบยังไงบีบงานยังไง
โอ้ กว่าจะบิ้วได้ คือไม่แต่จริงๆแล้วเขาอะชอบชอบเมื่อชอบ mermaid มากเขาชอบดูพวกอะไรที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
mermaid อยู่ที่บ้านก็จะใส่หาง mermaid การ์ตูนก็จะดูแต่
อ่า
mermaid เท่านั้นวันนี้ก็เลยบอกเดมี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยหม่ามี้จะพาหนูไปดู
เออ
mermaid นะ จริงๆแล้วมีเนี่ยมีถ้ำเนี่ยเขาก็
อ่า
ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอย่างเงี้ยค่ะก็ก็บอกเขาว่าเดมี่เดมี่อยากจะมาทำงานกับหม่ามี้ไหมเขาบอกใช่ค่ะแล้วเดมี่จะดื้อไหมไม่ดื้อเดมี่อยากดู
อืม
เออ
mermaid
อืมแล้วแล้วอย่างมีมงกุฎมีอะไรเงี้ยเขา happy มั้ยความสวยความงาม
ตอนแรกเขาก็ไม่ยอมใส่แต่ว่าพอหลังจากบอกว่าเดมี่ถ้าอยากไปดู mermaid ต้องใส่นะลูกเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้างาน
อ่า
เออ
เขาก็ยอมใส่
อ่าได้ข่าวหลังเวทีมีการแบบว่า พบปะผู้คนแล้วก็
อ่ะ
ทั้งใบเฟิร์นทั้ง
วันนี้มี
ชอบพี่ใบ
พี่นิว
ตำนานไหมคะ
เฟิร์นชอบพี่ใบเฟิร์น
เออ
วันนี้มีตำนานไหมคะ
วันนี้มีตำนานไหมคะ
มีตำนานไหมคะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้นั่งตักพี่ใบเฟิร์นแล้วเสร็จก็ดึงดึงผมติดเสื้อ
เออ
ดึงเพชรด้วยดึงเพชร
มา ก็กระชากกระชากผมพี่ใบเฟิร์นติดชุดมาเลยเมื่อกี้นี้ก็เกือบสร้างตำนานอยู่
เออ เออ
เห็นคนสวยไม่ได้
แต่เขาชอบคนสวยก็แล้วเขาชอบคนสวยค่ะเห็นพี่ใบเฟิร์นปุ๊บไปนั่งตักเลย
เขาชมพี่เขาชมพี่เฟิร์นสวยไหมคะแม่
เออ
สวยเขาเคยเจอกันมาก่อน
เออ
อ๋
ก็เลยแบบเออเจออีกครั้งหนึ่งก็ไป
อ
วันนี้ไม่มีการหยุ่มอะไรเกิดขึ้นเนาะ
ด้วย เห็นเขาบอกอยู่ไปแล้วทีนึง
เจิมไปแล้วเจิมไปแล้ว
เจิมไปแล้วด้วย
เจอไปแล้วแล้วก็ค่อยเข้าไปต่อ
แต่แต่ไม่ทันได้เก็บหลักฐานไว้
ไม่ทันอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถามกล้องกล้องของใบเฟิร์นอีกทีนึงว่าตาม
เออ
แกะเพชรด้วยแกะเพชร
ตามเออ
มีแกะเพชร
เออ
แกะเพชรเข้าไปด้วยเมื่อ
ด้วย
เออใช่ใช่เขาบอกว่าแกะแอบไปแกะเพชรของใบเฟิ
กี้
โอ้โห
ร์น จะแบบเอากลับบ้านเลยอย่างนี้เออแสบ
ตำนานบทใหม่ตลอด
ตำนานบทใหม่
อะไร
ล่าสุดเห็นนชินนชินแบบหลงรักมากนะนชิน
หลงมาก
นาชินนาชินก็นาชินก็มามาที่บ้านมามาเยี่ยมหลานๆอย่างนี้แล้วก็เดมี่ก็ด้วยไม่เคยเห็นคนที่ทำผมเป็นสีอะไรเงี้ยก็ชอบชอบจริงๆแล้วนาชินทำ
อ่า อ่า
สีผม
แล้วก็
และและ
นั่งคุยกันกับนาชินก็บอกหนูอยากทำบ้างแต่ต้องโตเป็นสาวก่อน
และชินโดนโดนหลังตกเลยครับชินบอก
ชินก็บอกไม่แล้วหลังจากนั้นก็จะไปไหนก็บอกลูกชินจะไปไหนแล้วไอ้นาชินจะไปไหนจะไปด้วยโทรหาให้หน่อยอะไรเงี้ยก็ FaceTime กัน
เออ
ก็คือติดเลย
ติดเลยชอบก็นาชินลงทุนเล่นเกมเล่นอะไรกับเขาทั้งวันนะคะก็เลยติด
เข้า เนี่ย
เห็นนะชินบอกว่าอย่าโตเป็นสาวนะครับโตเป็นสาวนี่ก็คือนะชินคุมเลย
ดีแล้วค่ะดีแล้วช่วยพ่อ
เออ
อ่ะอย่างนั้นชินมาเยี่ยมแล้วนะพลอยมีเวลามาหาไหมเพราะช่วงนี้นะพลอยก็คือแบบว่า
โอ้น้าพลอยน้าพลอยก็เจอหลานตั้งแต่ตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ก็มาเจอ
อ่า
เออ
เรื่อยๆก็คุ้นเคยกันดี
อ่า
แล้วพักนี้นะพลอยเขาว่างเหรอคะ
แล้ววันนี้
ความแบบว่าเออ
ช่วงนี้นะพลอยว่าไง
ช่วงนี้หัวใจไม่ว่าง
busy
อันนี้เราเราพูดเต็มปากแล้วใช่ไหมพี่
เออ
ไม่ว่าง
เดีย
เต็มปากได้แล้วอ่ะไม่ว่างจริงๆหัวใจเขาไม่ว่าง
จริงๆ
เออ
อันนี้แซว
กำลังนี้ใช่ไหมคือความรักใช่หรือเปล่า
ตอนที่เป็นข่าวไปอะได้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 คุยกับพี่พลอยไหมเพราะว่า
เลิศเหรอ
ก็คุยคุยเรื่อยๆค่ะ happy happy love เห็นพี่สาว
อืม
happy แล้วก็ happy
อ่า
อืม เราแซวเขาถี่ไหมคะดู
ก็แซวเรื่อยๆแหละ
เออ
ก็ก็รีบไปกินข้าวกันเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็คุยเรื่อยๆเห็นเขา
เออ
happy ดีแล้วค่ะ
อ่ะตรงตรงในสายตา
อืมแต่แต่ช่วงหลังๆคือเขาลงรูปคู่ เยอะมาก
ฉ่ำเลย
เรากดทันไหมหรือว่ายังไงกดไลค์ทันไหม
ก็ก็ไปกดไลค์อยู่เรื่อยๆค่ะ
เออ
ก็เขา happy เนาะ happy love
ในฐานะน้องสาวโต้งผ่านไหมคะ
นี่ต้องขอดูระยะยาว
โอ้ย
อ่าฝ่าย
ๆแต่
ทำไมคะ
ตัวแทน
ไม่แต่ต้องน่ารัก
อืม
ต้องน่ารักก็เดียก็เจอเขาตามงานนะเนาะแล้วก็แล้วก็เจอกันในงานพวกคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็จากที่ดูเนี่ยก็ดูเป็นคน take care พี่สาวเราดี
อืม
อ่าแต่ว่าอนาคตเป็นยังไงนี่ก็ต้องแล้วแต่เขาสองคนอ่ะเราก็คอย
อ่า
support อยู่
เราเราโล่งเลยไหมครับพอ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 เขาเปิดตัวยังโล่งเลยว่าตอนก่อนหน้านี้คนมาโฟกัสที่เราเยอะเด็ก
อืม
ก็จริงๆก็ต้องเป็นเรื่องของเขาสองคนเนาะถ้าเขาพร้อมจะเปิดตัวเมื่อไหร่ก็ก็ต้องตามเขาเราก็พร้อม support อะไรก็ได้ที่เขาแบบ happy ค่ะ
อืมแล้วในมุมเราเป็นน้องสาวเราเห็นพี่สาวเรา happy แบบว่าเบิกบานมากทุกลูกเราดีใจมากแค่ไหน
ก็ดูเขาสวยขึ้นเยอะมากอะอย่างที่เขาบอกอะว่าคนมีความรักจะสวยขึ้นเดี๋ยวนี้แบบออร่าแบบสวยมาก
เออ
ได้มีไปฝากฝังอะไรฝากฝากโต้งไหมฮะว่าฝากพี่สาวคนนี้ไหมมีฝากฝังไหมฮะ
ก็ก็คุยกับเขาตั้งแต่ตอนตอนแรกๆแล้วก็บอกเออฝากฝากดูแลพี่เราด้วยนะ รักพี่สาวให้เยอะๆนะอย่าให้พี่สาวเสียใจนะ
เออ
น้ำเสียง
ไม่ต้องเขาบอกว่าพี่สาวจะทำเขาเสียใจมากกว่า
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
อย่างอย่างพี่พลอยเองมี moment มาอวดแฟนให้เราได้ยินบ้าง
ก็ยังยังไม่ถึงขนาดแบบอวดอะไรขนาดนั้น แต่ก็แบบก็มีคุยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยปกติปกติ
แต่ว่าเราก็สัมผัสได้ว่าพี่สาวเรา
ข้างรัก
ที่มีความสุขเปลี่ยนไปแบบว่า
เลย
ก็ดูดูเขาแบบดูเขา happy ขึ้นนะดูได้จากความแบบ ในสายตาเขาความสวยเขาคือรู้เลยว่า in love อะ
แล้วในสายตาเราเรามองเขาทั้งคู่ข้างรักกันทั้งคู่ไหมครับ
ก็ดูคลั่งรักนะ
เออ
จากจากหลัง story เนาะ
ใช่ก็ดู in love เราก็ในฐานะน้องแล้วก็คนที่ใกล้ชิดพี่พลอยแล้วก็อยากให้เขา happy แหละอะไรก็ได้ที่ทำให้
โอเคครับ
โอเคครับ